ขืนกลับบ้านไปตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไงคือตอนนี้สภาพมันแย่มากรู้ไหมว่าปัญหาอะไรที่ใหญ่ที่สุด
อะไรคะอาจารย์
ไม่มีน้ำใช้ไม่มีน้ำดื่มที่สะอาดนี่คือวิกฤตที่สุดและความต้องการน้ำดื่มเนี่ยคนที่ยังเข้าไม่ถึงเนี่ยอีกเยอะมากแต่สิ่งที่รู้สึกมากที่สุดตอนนี้ก็คือไม่มีน้ำทำความสะอาด
โอ๊ยตาย คือระบบประปามันล่มใช่ไหมคะ
มันล่มพอล่มเสร็จเนี่ยคุณหมอเกษรบอกว่าหลายคนไม่ได้อาบน้ำมา3วัน 7 วัน
อือหืออือหือ
ยังไม่ต้องพูดถึงทำความสะอาดบ้านนะครับ
ค่ะ
ยังทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ยังไม่รู้จะทำเริ่มต้นยังไงและมีหลายคนพอน้ำเริ่มลดเนี่ยอย่าคิดว่าเขากลับบ้านนะเขาเดินออกเพื่อไปพื้นที่ที่มีอาหารและมีสิ่งอื่นที่เขาดำรงชีวิตอยู่ได้พอรู้แล้วว่าขืนกลับบ้านไปตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไงในการ
อืม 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 มีแต่ขยะในบ้านอะตอนเนี้ย
มีแต่ขยะ แล้วโคลนเนี่ยเต็มเลยและที่สำคัญคือกลิ่นแย่มากตอนนี้ทั้งกลิ่นจากขยะนะครับ
คือมันเน่าอะอาจารย์น้ำอะ
ของเน่ายังไม่นับอุจจาระ
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งศพสิ่งที่มีชีวิตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามก็คือตอนนี้สภาพมันแย่มากนะครับ
มีคนไปเปรียบเทียบว่าเหมือนกับหลังสึนามิที่เราเจอ
ครับคุณหมอเกรียงศักดิ์ก็บอกว่าถ้าผมจะมีโอกาสพูดผ่านสื่อช่วยบอกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยว่าที่มอ.เนี่ยมีแอ่งน้ำที่สะอาดอยู่ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นน้ำประปาเนี่ยแต่มันก็อยู่ในพื้นที่ที่ถือว่าเป็นน้ำที่ไม่สกปรกที่สามารถเป็นน้ำใช้ได้อยากจะรบกวนให้ใครก็ได้ช่วยเอาน้ำที่เป็นรถขนน้ำไปทำการสูบน้ำเอาเข้ามาในแท้งน้ำของรถแต่อย่าไปทำแบบวางเป็นจุดๆแล้วให้คนไปต่อคิวยาวเหยียดลำบากมากคนเดินเข้าไปไม่ถึงให้เตรียมถังใหญ่ๆวางจุดต่างๆแล้วฉีดน้ำไปตามต่างให้เขาใช้รวมกันวิธีนี้จะทำให้เร็วที่สุดเพราะตอนนี้น้ำถ้าไม่มีเขาทำความสะอาดตัวไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ทำความสะอาดบ้านอะไรไม่ได้เลยตอนนี้คือปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น
อืม